ก่อนที่เราจะไปสู่แนวโน้มสถานการณ์เศรษฐกิจในอนาคตขออนุญาตย้อนไปว่า ใน3ไตรมาสแรกมีเหตุการณ์หรือเรื่องสำคัญในเศรษฐกิจโลกอะไรบ้างนะคะเราเริ่มที่สหรัฐและยุโรปทางซ้ายนะคะถ้าหลายท่านจำกันได้ เดือนมีนาคมเราเกิดวิกฤต ธนาคารนะคะทำให้ตัว Silicon Valley Bank ต้องปิดตัวลงแล้วหลังจากนั้นไม่นานนะคะ UBS ซึ่งเป็นธนาคารขนาดใหญ่ของยุโรปก็ต้องเข้าซื้อกิจการของ Credit Suisse นะคะเป็นข่าวใหญ่อยู่พักหนึ่งทีเดียวแล้วก็สร้างความกังวลให้กับระบบการเงินของโลกด้วยนะคะในทางฝั่งของถัดไปเป็นทางฝั่งของอเมริกาคุณจิริวัฒน์เล่าแล้วว่าเรามีการขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องแต่ว่าถ้าเรากลับไปดูสาเหตุของการขึ้นดอกเบี้ยก็คือเงินเฟ้อทุกท่านจะเห็นเลยนะคะว่าเงินเฟ้อของอเมริกาเนี่ยลดลงจริงๆนะคะแต่ว่าด้วยความที่เศรษฐกิจของอเมริกายังยืนทรงได้ดีตัวเฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐเองก็ใช้โอกาสนี้แหละค่ะในการขึ้นดอกเบี้ยต่อไปเพื่อที่จะพยายามควบคุมตัวเงินเฟ้อนะคะฝั่งของยุโรปจัดการกับวิกฤตพลังงานได้ดีกว่าที่ตลาดคิดแต่เศรษฐกิจก็ยังอ่อนแรงเพราะว่าตัว ECB หรือธนาคารกลางยุโรปเองก็ยังต้องต่อสู้กับเงินเฟ้อด้วยการเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยเช่นเดียวกันนะคะด้านตรงกลางของจีนสร้างความผิดหวังให้กับตลาดอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะว่าแม้ว่าจะเปิดประเทศแล้วก็ยังไม่สามารถที่สร้างการฟื้นตัวได้นะคะเพราะว่าตัวของจีนเองเนี่ยมีปัญหาหนักๆเรื่องของภาคอสังหาริมทรัพย์และอีกปัญหาหนึ่งซึ่งวันนี้ต้องพยายามแก้ให้ได้ก็คือความเชื่อมั่นของภาคประชาชนและภาคธุรกิจเองนะคะตัวทางการจีนออกนโยบายอย่างต่อเนื่องนะคะเราเห็นกันแทบทุกสัปดาห์แต่ว่าณวันนี้ก็ดูเหมือนว่าแรงกระตุ้นจากตัวประชาชนหรือชาวจีนเองก็ยังไม่กลับมานะคะประเทศไทยเรามีรัฐบาลใหม่และนายกรัฐมนตรีคนใหม่แล้วนะคะแต่ว่าตัวกลไกหรือเครื่องจักรที่เป็นตัวเร่งหรือตัวส่งให้เศรษฐกิจไทยก็ยังเป็นตัวเดิมนะคะคือการท่องเที่ยวและในเรื่องของการใช้จ่ายของผู้บริโภค เราไปดูแนวโน้มของเศรษฐกิจโลกกันบ้างนะคะ ขอเริ่มจากตัวภาพเศรษฐกิจโลกก่อน โดยปกติถ้าเราจะดูทิศทางหรือแนวโน้มโลกไปข้างหน้าดัชนีหนึ่งที่มักใช้กันเป็นอย่างแพร่หลายก็คือตัว PMI นะจะเป็นการไปสำรวจผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อของบริษัทเอกชนว่าคำถามง่ายๆเลยคือ คุณเห็นยอดคำสั่งซื้อใหม่มากไหม ถ้ายอดคำสั่งซื้อใหม่มีจำนวนมากเกินกว่าสต็อกสินค้าที่มีนั่นแปลว่ามองไปข้างหน้าจะมีการผลิตมากขึ้นการจ้างงานมากขึ้นโมเมนตัมหรือการขยายตัวของเศรษฐกิจก็จะเป็นในเชิงบวกนะคะวิธีการดูก็คือเส้นที่เป็นประเส้นสีแดงจะเป็นตัวแบ่งระหว่างเศรษฐกิจขยายตัวและถ้าอยู่ข้างล่างก็คือเศรษฐกิจหดตัวเราจะพบว่าจริงๆแล้วทางภาคการผลิตและภาคบริการขยายตัวได้ดีตั้งแต่ปี 2021 แต่หลังจากผลสะสมของการขึ้นดอกเบี้ยตลอดทางของอเมริกานะคะทำให้ณวันนี้เราเห็นการอ่อนตัวของภาคการผลิตลงไปในภาวะหดตัวแล้วและภาคบริการเองที่เป็นเส้นสีเขียววันนี้อยู่ที่ 51.1 นั่นแปลว่าก็ใกล้ที่จะปักลงไปอยู่ในระยะที่กำลังตัดสินใจว่าจะหดตัวหรือว่าจะขยายตัวนะคะ ตัวของอเมริกาเอง ภาพนี้เป็นภาพเงินเฟ้อพื้นฐานและเงินเฟ้อที่เป็น เงินเฟ้อทั่วไปนะคะจะพบว่าตั้งแต่กลางปี 2022 เงินเฟ้อลดลงนะคะแล้วลดลงอย่างมีนัยสำคัญด้วยเป็นเส้นที่ดิ่งลงมาเลยแต่ว่าท่านจะสังเกตนะคะอัตราเร่งหรือการลดลงของเงินเฟ้อของอเมริกาก็เริ่มที่จะชะลอแต่ว่าตรงเส้นประที่เราเห็นทางด้านท้ายนะคะก็คือเป็นการคาดการณ์ในอนาคตเราพบว่าด้วยทิศทางแบบนี้นะคะแล้วการอ่อนตัวของเศรษฐกิจโลกในหน้าเมื่อกี้เราน่าจะเห็นเงินเฟ้อของอเมริกาปรับลดลงสู่เป้าหมายคือเส้นประสีแดงในอีก 1-2 ปีข้างหน้านะคะ ด้านของ อัตราดอกเบี้ยนโยบายหรือ Fed Fund Rate วันนี้อยู่ที่ 5.50 สูงที่สุดในรอบ 22 ปีนะคะการมองไปข้างหน้าเราและตลาดอาจจะเห็นต่างจากเฟดในแถลงการล่าสุดของเฟดบอกว่ามีโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมเดือนพฤศจิกายนแต่ House View ของเราบอกว่า 5.50 คือสูงที่สุดแล้วนะคะและดอกเบี้ยในระดับนี้จะคงอยู่จนถึงกลางปี 2024 ครึ่งหลังของปี 2024 จะปรับลดดอกเบี้ย 4 ครั้งเพราะฉะนั้นจากวันนี้ 5.5 ปลายปี 2024 เราจะจบที่ 4.5 นะคะ โดยสรุปนะคะภาพสมมุติฐานที่เรามองอเมริกาวันนี้เรามองว่ามีโอกาสอย่างสูงคือ 70% เศรษฐกิจอเมริกาจะอยู่ในภาวะที่เราเรียกว่า soft landing นะคะสถานการณ์มันจะพัฒนาไปโดยที่ว่าการขึ้นดอกเบี้ยที่ผ่านมาจะค่อยๆกดภาคธุรกิจการจ้างงานรายได้และการใช้จ่ายของประชาชนอเมริกัน สุดท้ายตัวเลขเศรษฐกิจที่เราเห็นอยู่ณวันนี้ที่โตเกิน 2% จะค่อยๆอ่อนตัวลงมาโตอยู่ประมาณ 1.5% เป็นการชะลอตัวไม่หดตัวและไม่ตกต่ำนะคะการชะลอตัวของเศรษฐกิจก็จะส่งผลให้ตัวเลขเงินเฟ้อปรับลดลงอย่างที่เราคาดการณ์ใน2หน้าที่แล้วและ Fed Fund Rate ก็จะไม่ขึ้นอีกแล้วนะคะในภาพนี้เราก็จะเจอสถานการณ์ที่เรียกว่า soft landing แต่มีความเสี่ยงอีก 30% ที่ เฟดจะจัดการเงินเฟ้อไม่อยู่ กรณีนี้คือเศรษฐกิจเติบโตดีมากๆคำว่าดีมากๆแปลว่าในไตรมาสต่อๆไปเราเห็นการเติบโตของอเมริกาเกิน 3% เงินเฟ้อย้อนกลับมาทำร้ายเศรษฐกิจอีกครั้งแต่ณตรงนั้นเฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐมี2ทางเลือกทางเลือกทางด้านซ้ายคือลุยขึ้นดอกเบี้ยต่อจาก 5.5 วันนี้ไปที่ 6 หรือไปที่ 6 และ 7 นะคะถ้าเป็นแบบสถานการณ์ตรงกลางนะคะที่มีโอกาส 10% เราจะเจอกับภาวะ hard landing ตรงนั้นสินทรัพย์เสี่ยงทั้งหมดก็จะเผชิญภาวะยากลำบากอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ามีโอกาส 20% เหมือนกันว่า ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจจะเติบโตดีเงินเฟ้อขึ้นแต่เฟดก็เลือกที่จะขึ้นดอกเบี้ยบางๆก็คือจาก 5.5 ขึ้นไปอีก 0.5% ในสถานการณ์แบบนี้เราจะเจอภาวะที่เรียกว่า inflationary boom แปลว่าราคาของสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยจะสามารถเติบโตขึ้นได้แต่ก็เหมือนกับเป็นการวางระเบิดในระยะยาวเหมือนกันนะคะ มาที่ภาคของยุโรปนะคะ เมื่อสักครู่ที่เราเห็นตัว PMI ของโลกที่วันนี้หดตัวนะคะตัวภาคการผลิตเนี่ยลงต่ำกว่า50ตัวภาคการบริการลงแต่ 50ต้องเรียนว่าจุดที่น่าเป็นห่วงไม่ใช่อเมริกาไม่ใช่จีนแต่คือยุโรป ยุโรปมีภาวะของการหดตัวทั้งภาคการผลิตและการบริการเรามาดูภาพทางซ้ายคือสินเชื่อสินเชื่อปกติจะเป็นกลไกในการส่งเศรษฐกิจไปข้างหน้าเราพบว่าวันนี้สินเชื่อของยุโรปแทบจะไม่โตแล้วและตัวกราฟแท่งที่ทุกท่านเห็นเป็นสีน้ำตาลสีเทาก็คือความเข้มงวดของสถาบันการเงินถ้าแท่งพุ่งขึ้นไปข้างบนแปลว่าวันนี้สถาบันการเงินปล่อยกู้ยากนั่นแปลว่ามองไปข้างหน้าตัวภาคธุรกิจก็ไม่น่าจะเดินหน้าต่อไปได้สะท้อนไปในตัวเลขที่เป็นความเชื่อมั่นทางผู้บริโภคและที่ดูจะไม่ดีมากๆเลยก็คือตัวเส้นสีน้ำตาลด้านขวามือนะคะก็คือความมั่นใจของภาคธุรกิจ ดังนั้นถ้าท่านมาดูภาพนี้นะคะจะเห็นชัดเจนว่าโมเมนตัมเศรษฐกิจของอเมริกาและยุโรปต่างกันชัดเจนถ้าเราปักหมุดช่วงปี 2019 คือก่อนเกิดโควิดทั้งโลกดิ่งหัวลงไปเหมือนกันตอนที่เราเจอวิกฤตโควิดแต่วันนี้อเมริกาสามารถโตได้จากจุดที่ปักหมุดก่อนโควิดเนี่ย 8-9% ในขณะที่ยุโรปเจอวิกฤตภาคพลังงานหนักกว่าอเมริกามากวันนี้ฟื้นตัวกลับไปได้แค่ จุดที่ก่อนลงมาเท่านั้นเองยังไม่สามารถที่จะขยายตัวได้แล้วประเทศที่ดูจะมีปัญหาในการขยายตัวมากที่สุดก็คือเยอรมันสาเหตุก็คือเยอรมันเป็นประเทศสมาชิกในยุโรปที่พึ่งพาการค้าระหว่างประเทศมากกว่าสมาชิกอื่นๆนะคะสปอตไลท์ถัดมาจะเป็นจีนตรงนี้ทุกคนให้กำลังใจเขามากๆนะคะสำหรับการพยายามจะกระตุ้นเศรษฐกิจภาพนี้เป็นภาพของมาตรการกระตุ้นในเชิงของดอกเบี้ยอย่างเดียวที่ผ่านมาจีนเดินหน้าลดดอกเบี้ยทุกชนิดทั้งเงินฝากเงินกู้นะคะมีการขอความร่วมมือธนาคารขนาดใหญ่ให้ช่วยลดดอกเบี้ยเงินฝากเพื่อให้ประชาชนอยากจะเอาเงินออกมาใช้จ่ายมีการลดดอกเบี้ยเงินกู้ทั้งเงินกู้ระหว่างสถาบันเงินกู้ที่ให้กับลูกค้าชั้นดีหรือลูกค้าต่างๆก็จะพบว่ายังสามารถปรับลดลงไปได้อีกนะคะ ภาพถัดมาก็เป็นสรุปตัวมาตรการที่อาจจะไม่ใช่ดอกเบี้ยที่เราอาจจะได้ยินกันนะคะเช่นการลดเงินดาวในการผ่อนบ้านนะคะการลดดอกเบี้ยหรือแม้กระทั่งการที่ทางการจีนเนี่ยให้เงินอุดหนุนหรือให้สินเชื่อในการซื้อสินค้าคงทนพวกรถยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือแม้กระทั่งเฟอร์นิเจอร์นะคะด้านบริษัทเทคโนโลยีก็มีการให้งบในการวิจัยพัฒนานะคะให้การสนับสนุนในเรื่องของการควบรวมกิจการด้านตลาดหุ้นก็มียกเว้น ภาษีหรือค่าใช้จ่ายบางอย่างในการลงทุนในหุ้น แต่ทุกท่านทราบดีว่าวันนี้ตลาดต้องการมากกว่านี้วันนี้ตลาดมีความหวังว่าในทุกๆครั้งที่มีการประชุมพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่จะเกิดขึ้นเขาจะต้องออกมาตรการที่เข้มข้นกว่านี้ที่เห็นผลลัพธ์มากกว่านี้ขึ้นมาเพราะว่าวันนี้ปัญหาในภาคอสังหาริมทรัพย์ยืดเยื้อมานานการจ้างงานเริ่มมีปัญหารวมทั้งปัญหาในภาคของ รัฐบาลท้องถิ่นที่มีหนี้สินด้วยนะคะเพราะฉะนั้นขออนุญาตสรุปสิ่งที่เรามองสำหรับเศรษฐกิจโลกเป็น5เรื่องหลักๆนะคะวิธีการอ่านภาพนี้ทางด้านซ้ายมือก็คือประเด็นต่างๆที่เรามีการคาดการณ์ทางด้านตรงกลางก็คือความมั่นใจ ที่เราประมวลถึงปัจจัยต่างๆณวันนี้ว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปอย่างที่เราคาดการณ์มากแค่ไหนและมุมขวาสุดก็คือความเสี่ยงของเหตุผลที่อาจจะทำให้การประมาณการของเราหรือการคาดการณ์ของเราเบี่ยงเบนไปจากที่คิดนะคะ เรื่องแรกเรามีความมั่นใจค่อนข้างสูงว่าเงินเฟ้อจะค่อยๆปรับลดลงนะคะเรื่องที่2เรามองว่ามองไปข้างหน้าเศรษฐกิจโลกจะอยู่ในภาวะที่เป็น soft landing หรือการชะลอตัวแบบ mild recession ก็คืออาจจะมีการถดถอยได้บางๆแต่ไม่ใช่ recession ไม่ใช่ hard landing ต้องเรียนว่าบรรทัดที่2มันมีตัวแปรที่อาจจะทำให้เป็นไปทางที่ดีกว่าที่เราคิดก็คือการเพิ่มขึ้นดอกเบี้ยที่ผ่านมา ขึ้นมากำลังพอดีที่จะทำให้เงินเฟ้อจากนี้ค่อยๆลดลงขณะเดียวกันเศรษฐกิจฟื้นและเติบโตได้เพราะฉะนั้นความเสี่ยงในเชิงบวกก็คือดีกว่าที่เราคิดเราเรียกอันนั้นว่าเป็นสถานการณ์ที่เรียกว่า no landing ไม่มีการชะลอตัวแล้วเดินหน้าต่อได้ทันทีหรือความเสี่ยงขาลงคือ deep recession ถ้าเงินเฟ้อกลับมาเศรษฐกิจดีกว่าคาดแล้วธนาคารกลางทั้งหลายต้องพลิกกลับมาขึ้นดอกเบี้ยอย่างรุนแรงนะคะ ปัจจัยที่3เรามีความเชื่อมั่นว่า ดอกเบี้ยนโยบายต่างๆจะยืนในระดับนี้ไปจนถึงกลางปีหน้าเพราะว่ายังไม่มีจุดไหนในโลกที่มีโอกาสเกิดวิกฤตเพราะฉะนั้นธนาคารกลางสหรัฐจะใช้โอกาสนี้หรือธนาคารกลางทั่วโลกจะใช้โอกาสนี้ในการพยายามคุมเงินเฟ้อเขาจะยืนดอกเบี้ยในระดับสูงไปถึงกลางปีหน้าแล้วถึงจะค่อยๆเข้าสู่วัฏจักรการหั่นดอกเบี้ยลงในกลางปี 2024 เรื่องที่ 4 เราเชื่อว่าจีนจะทยอยออกมาตรการอย่างต่อเนื่องมาเพื่อหยุดยั้งการชะลอตัวของเศรษฐกิจไม่ให้ตกต่ำไปมากกว่านี้ซึ่งตรงนี้ต้องเรียนว่าเรากำลังพูดอยู่กับ confidence ซึ่งวันนี้ยังไม่ฟื้นเพราะฉะนั้นความเสี่ยงของเรามีใน2รูปแบบคือ 1 รอการกระตุ้นอีกไม่นานชาวจีนก็พร้อมจะควักกระเป๋าออกมาซื้อแล้วซึ่งอันนี้ก็เป็นในเชิงของ upside นะคะแต่สิ่งที่เรากังวลคือ debt deflation แปลว่าบรรยากาศการต้องการซื้อของการต้องการลงทุนหดหายไปจากเศรษฐกิจจีนณเวลานั้นราคาสินทรัพย์ราคาสินค้าปรับลดลงแต่หนี้ไม่ได้ลงเพราะฉะนั้นสินทรัพย์ที่เป็น collateral ก็จะกลับมาเป็นปัญหาและสร้างปัญหาหนี้ให้กับระบบเรื่องสุดท้ายเรามีความมั่นใจค่อนข้างสูงนะคะว่าโลกกำลังจะเข้าสู่วัฏจักรการลงทุนครั้งใหญ่จากการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างเช่นอะไรบ้างนะคะ AI และ Robotics จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานและสังคมผู้สูงอายุความขัดแย้งของอเมริกาและจีนจะทำให้ทั้งสองขั้วต้องสร้าง supply chain ของตัวเองต้องลุยสร้างโรงงานสร้าง infrastructure และสร้างแหล่งพลังงานใหม่นะคะสุดท้ายวิกฤตสิ่งแวดล้อมและภาวะโลกร้อนจะดึงเม็ดเงินลงทุนมหาศาลอันนี้ก็เป็น5เรื่องที่เราได้คาดการไว้นะคะ อันนี้ก็จะฝากไว้สำหรับการ forecast ตัวเลขเศรษฐกิจและก็เงินเฟ้อในอนาคต มาที่ประเทศไทยบ้างนะคะข่าวดีก็คือวันนี้GDP หรือขนาดเศรษฐกิจเราอยู่เหนือณจุดที่ เป็นจุดที่ก่อนเกิดวิกฤตแล้วเราโตได้ต่อเนื่องนะคะในปีนี้ศูนย์วิจัยกสิกรไทยคาดว่าปีนี้เราจะเติบโตได้ 3% โดยแรงส่งที่สำคัญเส้นสีฟ้าก็คือจำนวนนักท่องเที่ยววันนี้เรารับนักท่องเที่ยวได้เดือนหนึ่งเกิน2ล้านคนนะคะคาดว่าปีนี้เราน่าจะจบที่ประมาณ 27-28 ล้านคน ปีหน้าททท.ตั้งเป้าไว้ที่ประมาณ 35 ล้านคน โดยที่จุดพีคของเราจุดที่ก่อนเกิดวิกฤตเราสามารถรับนักท่องเที่ยวกันอยู่ประมาณเกือบจะ 40 ล้านคน อันนี้ก็จะเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนต่อไป อีกส่วนหนึ่งก็คือสีส้มก็จะเป็นเรื่องของ การจับจ่ายใช้สอยนะคะที่ยังเป็นตัวผลักดันอยู่ แต่ตัวกดซึ่งก็มาจากภาวะเศรษฐกิจโลกนะคะ ภาวะอ่อนแรงในความต้องการสินค้าและบริการทำให้ปีนี้เราคาดการณ์ว่าส่งออกของไทยจะหดตัว 2 ถึงประมาณ 2.4% นะคะ คือติดลบ ภาพนี้เชื่อว่าอยู่บน headline ของหนังสือพิมพ์หรือว่าข่าวสารนะคะ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลดค่าครองชีพ การอนุญาตให้นักท่องเที่ยวบางประเทศเข้ามาประเทศไทยโดยไม่ต้องใช้วีซ่านะคะ กระเป๋าเงินดิจิทัลได้กันคนละ 10,000 บาท การเพิ่มในเรื่องของค่าแรงนะคะ ค่าจ้าง หน้านี้ฝากไว้สำหรับการคาดการณ์ตัวเศรษฐกิจไทยโดยศูนย์วิจัย Kasikornbank ของเราเองนะคะ เรียนขออนุญาตเข้าสั้นๆ เข้าสู่เรื่องของคำแนะนำการลงทุน เชื่อว่าลูกค้า KBank Private Banking ทุกท่านคุ้นเคยกับคำแนะนำในการเลือก Core and Satellite Strategy ของเรานะคะ เรายังมีความเชื่อมั่นว่าการลงทุนที่ดีเราจะต้อง stay invested ใน Core Portfolio ซึ่งกองทุนที่เราเลือกเป็นกองทุนสำหรับ Core Port หรือพอร์ตหลักที่วางเงินลงทุนส่วนใหญ่ยังเป็นตัว All Road Series นะคะ ได้แก่ตัว K All Road K All Growth และ K All Enhance ส่วนตัว Satellite Portfolio ก็จะเป็นการกระจายการลงทุนไปในส่วนของหุ้นคือ Growth นะคะ ส่วนของตราสารหนี้และ REIT ใน part ของตัว Income แล้วก็ส่วนของ Hedge Fund ซึ่งใน 3 ส่วนนี้ก็จะต้องมีการจัดสรรสัดส่วนการลงทุนตามสถานการณ์เศรษฐกิจและตลาดนะคะ ส่วนของ ตัว Core ถามว่าทำไมในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเราเร่งผลักดันแล้วเชิญชวนลูกค้า KBank Private Banking ของเราเข้าลงทุนใน Core Portfolio ที่เราใช้ K All Road Series นะคะ จุดเด่นจริงๆมี 10 เรื่อง แต่ว่าด้วยเวลาของวันนี้นะคะเรียนขอดึงมา 3 เรื่อง ซึ่งเชื่อว่าเป็นจุดเด่นที่ทำให้เรามีความเชื่อว่าลูกค้าควรจะมี All Road Series ในพอร์ตการลงทุนนะคะ อันแรกเลยค่ะ การบริหารจัดการกองทุนแม้ว่ากองทุน Balance Fund ส่วนใหญ่จะบอกเราว่ากระจายการลงทุนทั่วโลกในสินทรัพย์หลัก แต่ All Road Series มีการลงทุนในผลิตภัณฑ์หรือสินทรัพย์ใหม่ๆเสมอ ไม่ว่าจะเป็นตัว Inflation Link Bond หรือพันธบัตรที่ผลตอบแทนเชื่อมโยงกับตัวเงินเฟ้อ ตัวดัชนีความผันผวน เขามีการพัฒนาในการเข้าถึงผลิตภัณฑ์ที่น่าจะช่วยตอบโจทย์ในสถานการณ์เศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ การบริหารจัดการเป็นการบริหารจัดการแบบพยายามจัดการสมดุลความเสี่ยง แปลว่าสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงจะใส่เงินน้อย สินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำจะได้รับเงินหรือการจัดสัดส่วนไปเยอะนะคะ การลงทุนใน All Road Series จะเป็นระบบมีกฎเกณฑ์ชัดเจน ไม่ใช่การคาดการณ์ในอนาคต ซึ่งคาดการณ์อาจจะผิดหรือถูก แต่สิ่งที่มันสะท้อนใน Index หรือดัชนีตลาด มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นมันคือข้อเท็จจริงเท่านั้นนะคะ เหตุผลที่ 2 หรือจุดเด่นที่ 2 ก็คือเราใช้ประโยชน์จากตราสารอนุพันธ์เช่นสัญญาฟิวเจอร์สนะคะ มาใช้ในการ ปรับพอร์ตการลงทุน ท่านที่คุ้นเคยกับตราสารอนุพันธ์จะรู้ดีว่ามันให้ทั้งประสิทธิภาพคือความรวดเร็ว และต้นทุนทางการเงินในการสลับปรับพอร์ตได้ ต้นทุนต่ำด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นก่อนเกิดวิกฤตโควิด ตัว K ตัว กองทุน LO All Road ซึ่งเป็นกองทุนหลักของ K All Road เราเนี่ยมีสถานะการลงทุน 188% ตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2020 และปรับลดสัดส่วนการลงทุนไปเหลือ 35% ในช่วงมีนาคมปีเดียวกันนะคะ แล้วปรับสัดส่วนการลงทุนขึ้นมา fully invest อีกครั้งหนึ่งตอนเดือนกรกฎาคมเพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่ามีความรวดเร็วในการปรับพอร์ตจากการที่เราใช้เครื่องมือแบบนี้และสุดท้ายค่ะ กองทุน All Road Series ของเรามีการควบคุมภาวะขาลงชัดเจน ในแต่ละซีรีส์ของเรามีการสื่อสารชัดเจนว่าในรอบ 1 ปีข้างหน้าผลขาดทุนสูงสุดในกองทุนหลักของลูกค้าจะอยู่ในอัตราไม่เกินเท่าไหร่นะคะ